บากิลอนี่สมา
น่าจะเป็นไม่รัก
มุชเปอร์เนาะดับลือเนาะ
เรา
สวัสดีครับ
อ่า แต่ก็ว่าข้าเนี่ยอามืออาซื้อ
ผมนายชำนาญทองใบครับ รักษาการในอำเภอ เวียงแหงครับ ตอนนี้ก็รู้สึกดีครับ ยินดีมากเลย เพราะว่าจริงๆแล้วอำเภอเวียงแหงเรามีอัตลักษณ์ประจำตัวประจำอำเภอก็คือมีชนเผ่านะครับ ชาติพันธุ์หลากหลายนะครับ ส่วนของปกากยอนั้นเอ่อก็เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่เราด้วยนะครับ มีมีเอกลักษณ์ของตัวเอง งานวันนี้ถือว่าเป็นการเอ่อฟื้นฟูนะครับ ห่างหายไปนานละในการที่จะฟื้นฟู อัตลักษณ์นะครับ วัฒนธรรมประเพณีของชาวปกากยอนะครับ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีการให้ความร่วมมือจากหน่วยหลายหน่วยงานที่เข้ามาให้การสนับสนุนนะครับ แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เคยเป็นปราชญ์ชาวบ้านอยู่ ก็ได้ออกมาให้ความรู้ออกมาเล่าประสบการณ์ ซึ่งเวทีต่างๆที่จะเปิดโอกาสให้เนี่ยน้อยมาก ดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นเวทีที่จัดได้ดีมากครับ เพื่อที่จะให้คนเล่าคนเฒ่าคนแก่เนี่ยออกมาเล่าประสบการณ์เล่าประวัตินะครับ เล่าประวัติศาสตร์ของเรานะครับ ที่เรามีประวัติศาสตร์กันยาวนานมา ไม่ให้สูญหายไป
เร เลลุงปอแด คือเจ้ามาเยดี ตาใครไปแต่แล้วจะมีพ่อแม่เราเค เธอแล้วก็เราก็อยากคอยมีอะไรนะสักแค่นั้นผมรู้สึกว่าพอเราเจอพอเราพอมาสกอตปรปรปรแกตาพูดพอนี่
แล้วที่อยากจะฝากไว้ก็คือเด็กๆเด็กๆของพวกเราเนี่ยแหละครับ ซึ่งอาจจะโดนวัฒนธรรมอื่นกลืนไม่เป็นไร แต่ขอให้ฟื้นฟูให้วัฒนธรรมของเรากลับมาเป็นอัตลักษณ์ของตัวเอง ของเราในการที่แต่งกายก็เป็นเอกลักษณ์มองปุ๊บรู้เลยว่าเป็นกะเหรี่ยงเป็นปกากยอนะครับ เหมือนกันภาษาดนตรีที่วันนี้ที่มีท่านศิลปินที่ให้ให้โอกาสมาก็เป็นอัตลักษณ์เป็นสัญลักษณ์นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเราเองนะครับ อันนี้แหละครับที่ควรจะอนุรักษ์ไว้ และควรที่จะ เผยแพร่ ให้กับทุกคนได้ได้เห็น ครับเป็นมันเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ใช่เป็นวัฒนธรรมที่ เฉพาะถิ่นเราบ้านนี้ของเราเนี่ยปกากยอเนี่ยมีทั่วประเทศนะครับ มีกระจายกันทั่วประเทศ แล้วอาจจะยังไม่กล้าหรือว่าอาจจะยังอายบ้างไม่อายครับ อันนี้ถือว่าเป็นเป็นเอกลักษณ์ของเราเองเลย สมควรที่จะเผยแพร่นะครับ ในความในมุมมองเป็นงานที่ดีอยากจะให้มีต่อๆไป โดยเฉพาะที่ท่านที่บอกว่าทุกเรื่องราวทุกสิ่งที่อยู่ในร่างกายเราในการแต่งตัวหรือว่าในการทำมาหากินอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ภาพเนี่ย เป็นการเล่าเรื่องราวที่ที่หลายคนไม่รู้นะครับ ไม่รู้เลย วันนี้แม้จะออกมานิดเดียวรู้สึกว่ามันถ้าได้มีการถ่ายทอดแล้วมันจะมีความสนใจนะครับ มันน่าสนใจแล้วมีสิ่งที่จะบอกเขาไปได้ทุกอย่าง แม้แต่เครื่องแต่งกายนะครับ การกินการอยู่ของเราเนี่ยครับดีมากเลยครับอยากจะหาผู้ที่มีความรู้แบบนี้ฮะแล้วก็บอกเรื่องราวให้กับเด็กๆกับสื่อมวลชนทั่วไปได้รับรู้ครับ
เกนเบเคเกดบุบเกดดำบมาตมาเกดบุเกดเกเกดบุเกดดพอสิญคนเจดบบุบโพดาโพดามาดาโพดาลีพอลีลดลลอเออชีปริกมาโลดมาโดดมาเฮลาเออมาโลดเซมาโดดเซเมอิสชอชญคนเจแกมัวเป่าลดลลอมาเฮลาบิมุสปีกุกูชูกูเจ
ความเจริญหรือว่าวัฒนธรรมเมืองเนี่ยรับได้แต่อัตลักษณ์ของตัวเองอย่าทิ้ง
ครับจริงๆแล้วมันผสมกันได้มันหนุนกันน่ะมันบวกกันได้ครับอันนี้เป็นวัฒนธรรมคนเมืองคนเผ่าโน้นชนเผ่านี้ของปากยอ
ได้ครับได้ อย่างที่ที่ที่พี่ว่านั่นแหละก็คือว่าอาจนะทั้งแอมอาจพูดไม่ชัดอย่างเงี้ยแล้วก็เออเออเหมือนกับ อายไม่กล้าแสดงตัวออก
อ่าไอไอไอเกิดจากไอเป็นปมด้อยเขา
ครับไม่จริงๆไม่ใช่นะตอนนี้เนาะมันเหมือนตอนนี้ชูเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของของใหม่
ครับ ใช่ใช่ต้องเป็นต้องมีคนที่มาถามผู้เฒ่าฝึกเยาวชนหรือว่าน้องๆรุ่นใหม่ที่เป็นนักศึกษามาช่วย เอาแต่ละอย่างแต่ละอย่างอ่ะ มาบันทึกเป็นข้อมูลแล้วถามเป็นรายละเอียดว่าอันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไหมต่อไป เขาก็จะค่อยๆกลับมาผมคิดว่าผมเดินไปถามแล้วเขาก็ยังมีอยู่แต่ว่าไม่ถูก เอามาเขียนเป็นหลักวิชาการถูกบันทึก
แล้วหนูภูมิใจ เพราะว่าหนูเนี่ยได้เปรียบนะ
อืม
หนูภูมิใจหนูพูดได้หลายภาษา
ใช่
อ๋อไม่ไม่มีเนาะ
ปกติ อยู่บ้านผมทานด้วยมือ
ที่นี่ตาบูอะไรอาบูอาบูก่อนที่จะกลับบ้านเนาะ
ทานด้วยมือก็ได้
ตาบูก็เอาให้ทุกคนเนาะอ๋อไม่ไม่มี
น้องอยากอยากกลับมารื้อฟื้นความเป็นกะเหรี่ยงปกยอของเราอ่ะ
ที่นี่ก็บูอาบูพะลอเนาะ
นั่นสิพ่อหรอ อ๋อแม่แพ้นึกอีกแล้วนะเนี่ยเนี่ยตอนลงเคยแล้วดูโอ้เนี่ยประธานอบตเลย ดับเรือ เออดับเรือดับเรือดับเรือเนาะดับเรือก็ก็
ผู้ช่วยเดี๋ยวค่อยกลับก้า เดี๋ยว
โดนแล้วเสมอ
เดี๋ยวพอที่
ดับเรือดับเรือดับเรือดับ
กินข้าวเสร็จก็จะร้องเพลงให้ฟังแล้ว ไปยังไงก็ได้ให้ของ
พร้อมอยู่แล้ว
โอเค
ครับสวัสดีครับครับผมเนาะนะครับในเฮลิเกวบางยอนเนี่ยบากิลอนนี่สมาดีเนาะมุชเปอร์เนาะดับเรือเนาะสวัสดีครับคิดว่าต่อไปเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
ในส่วนของการกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าตอบโจทย์เนาะตอบโจทย์เอ่อตอบโจทย์วัตถุประสงค์ที่ผ่านที่ที่เราทำขึ้นมาก็คือว่าเอ่อบ่คิดเลยว่าว่าพี่น้องชนเผ่าจะเล็งเห็นความสำคัญของของอ่า วัฒนธรรมประเพณีหรือว่าภูมิปัญญาของของตัวเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือทุกหมู่บ้านเนาะสามหมู่บ้านพี่น้องกะเหรี่ยงในอำเภอเวียงแหงสามหมู่บ้านมารวมตัวกัน มารวมตัวกันเนี่ยคือ ถือว่า ท่านปราชญ์ชุมชนหรือว่าเครือข่ายที่เข้ามา หนุนเสริมหรือว่าองค์กรเนาะองค์กรที่เพื่อเพื่อรับการสนับสนุนจากนายกอบจ ภาพออกมาสามหมู่บ้านก็ถือว่าเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดี ถ้ามีองค์กรอื่นหรือว่า หน่วยงานอื่นขอเล็งเห็นความสำคัญในครั้งนี้แล้วก็จัดกิจกรรมเพื่อมันเพื่อมันเต็มรูปแบบกว่านี้และยิ่งใหญ่กว่านี้ค่ะ